โอ้นะ <laughs> ขนาดประธานสภายังหลุดขำมานะเออสสเพื่อไทยบอกให้อภิปรายอยู่ในเฉพาะประเทศไทยว่างั้น <laughs> นะก็ไอ้เนี่ยไอ้ดราม่าสายอินเทอร์เน็ตลากข้ามประเทศเนี่ยนะครับโอ้ โลมก็เอามาอภิปรายนะเฮ้ยนะ มันมีเนี่ยสายอินเทอร์เน็ตลอดข้ามแม่น้ำเมยเนี่ยนะสายอะไรเนี่ยนะครับโอ้ยนะเพื่อไทยดิ้นใหญ่เลยบอกออกมาปกป้องเลยขอให้อภิปรายเฉพาะในประเทศไทยนะ <laughs> นะออกมาปกป้องใหญ่เลยนะครับแหม สงสัยนะครับ ไม่รู้ว่าค่ายมือถือไหนนะฮะ ใครเป็นเจ้าของครับ ทำไมมันลากผ่านข้ามประเทศไปอย่างนั้นล่ะ นะใครได้ประโยชน์อ่ะ เออ นะพี่น้องประชาชนหูตาสว่างยังครับ พี่น้องประชาชนเสื้อแดงหูตาสว่างยัง เนี่ย อันเนี้ยเห็นไหม โอ้ย ลากสายอินเทอร์เน็ตข้ามประเทศได้นี่มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับ นะมันต้องมีความสัมพันธ์อันดีกันขนาดไหนอ่ะมันต้องแบบว่ามาเยี่ยมกันถึงบ้านมันต้องมาถึงขั้นกอดกันมันมันต้องถึงขั้นขนาดไหนอะครับ เออ มันต้องถึงขั้นบินไปหากันโอ้ยพบปะพูดคุย นะมันลากข้ามประเทศได้นี่มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับ เออแล้วมันลากข้ามไปได้ยังไงแล้วไอ้บริษัทต้นทางเนี่ยนะบริษัทต้นทางที่เป็นเจ้าของสายเนี่ย มันต้องติดคุกไหม ถือว่าให้บริการอินเทอร์เน็ตถือว่า คือมันต้องรู้อยู่แก่ใจอ่ะคือมันคือมันเขาเรียกว่าต้องรับผิดชอบอ่ะ เออ เออ มึงไปทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาได้ เอ่อมาหลอกลวงคนไทยอ่ะ โอ้โหต้องถึงขั้นบางคนถึงขั้นหมดเนื้อหมดตัวบางขั้นเนี่ยมันยังเคยจะโทรมาหลอกแอดมินเลยสายสื่อสารเนี่ย นะมันยังเคยโทรมาหลอกแอดมินว่าเอ้ยแอดมินเนี่ยนะไปทำ นะ เบอร์โทรศัพท์นี้เบอร์โทรศัพท์นั้นเนี่ย เกือบเสียเงินให้มันโชคดีไม่ค่อยมีถังเท่าไหร่ เออ ดูสิครับพี่น้องประชาชนดูสิค่ายไหนอ่ะพูดไม่ได้เดี๋ยวมันฟ้องเอา นะ เออก็ไปพิจารณาเอาเองแล้วกันว่าใครที่มันสานสัมพันธ์กับ รัฐบาลเมียนมารัฐบาลกัมพูชาเนี่ยนะอย่างแนบแน่นแนบแฟ้นเนี่ยใคร โอ้นี่ถึงขั้นต้องเอารถเมล์ไปขุดโอ้โหเส้นไม่ใช่เส้นเล็กๆนะครับเส้นใหญ่เท่ากำปั้นเนี่ยเส้นเท่าแขนเนี่ย มันต้องมีคนไปวางนะ เจ้าหน้าที่ต้องไปวางนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยู่ๆมันก็ เอ้ยเอ็งเอาไปวางเอาไปวางเอาไปลากสายเดี๋ยวเอ็งเอาไปใช้ ไม่ใช่ว่าชาวบ้านก็จะไปวางได้นะครับ เออ มันต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของการ อินเทอร์เน็ตอะเจ้าหน้าที่ของค่ายมือถือนั้นๆน่ะ มันต้องไปวางให้ นะ เรายากลากสายยาวตั้งเจ็ดร้อยเมตรป๊าด เจ็ดร้อยเมตรนะครับเกือบกิโล เกือบกิโลนะสายนี่มันต้องม้วนกันใหญ่ขนาดไหนแล้วเจ้าหน้าที่ไม่เห็นเหรอ เออลากแอบไปลากสายผ่านป่าผ่านเปิดอะไรเนี่ย นะมุดหรูกำแพงลงไปอีกต่างหาก มันไม่ใช่คงไม่ใช่เอาจอบขุดหรอมั้ง นะ โอ้โหดูสิครับเนี่ยมันคอร์รัปชันกันขนาดเนี้ย นี่ถือเป็นการคอร์รัปชันนะนี่ถือว่าเรียกเป็นการขายชาติเลยนะ ขายข้อมูลเนี่ยนะครับให้ ต่างประเทศเนี่ย ไอ้บริษัทที่มันให้บริการเนี่ยมันต้องรับผิดชอบเลยนะ เออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ